ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรี โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีหัวหินปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ วันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้จะรอหลีกกับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบเจ็ดค่ะ
แต่หัวเก่ามา ไปรอดเปล่าหัวเก่า
กว่าจะเข้าได้นะครับ สองหกสองก็รอครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ขบวนที่ สามสิบเจ็ด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลก และสำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองหกสอง ซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่สอง เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสาร ที่ป้ายอยู่รถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปค่ะ
อันนี้ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ขึ้นไปข้างหน้านะตอนที่สามไปข้างหน้า เรื่องกำลังไปก้ม
สำหรับขบวนรถธรรมดาขอโทษค่ะสำหรับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สามสิบเจ็ด เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
เธอคงไม่รับฟัง